โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ ผมได้มีน้องคนหนึ่งนะครับผมที่ เขาสั่งทำ ID นะครับผมซึ่งสิ่งที่น้องเขาต้องการก็คือนะครับผม Ember ไม่จำกัดนะครับผมก็ตัวนี้จะเป็นรวมเป็นเซตนะครับผม50 บาทนะครับผมแล้วก็ได้กิฟฟินตัวหนึ่งนะครับผมที่จะตามล่ากิฟฟินแล้วก็ทำกิฟฟินสวยๆนะครับผมแล้วก็ของในบ้านจะมีอะไรบ้าง สมมติว่ามันเตะตาพี่นะครับเดี๋ยวพี่จะทำสีให้เลยนะครับสมมติว่าเป็นสัตว์นะสมมติว่าเป็นของนะครับก็จะทำให้ไม่พังให้นะครับผมนะโอเคก็จะประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็น้องเขาจะปั๊ม element ด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมเราจะไปดูส่วนในเซฟของน้องกันเลยดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับผม โอเครอเซฟขึ้นนะ โอเคมา โอเคเราก็รอสักครู่นะครับผมเราจะดูกันว่าภายในเซฟจะเป็นอย่างไรนะครับผม จะสวยแค่ไหนนะฮะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมมีหลากหลายรูปแบบนะครับว่าจะได้แบบไหนนะครับผมก็สั่งมาได้เลยนะครับผมถ้าทำได้ก็จะทำให้นะครับผม โอเครอสักครู่นะฮะ โอเคนานเกิน รอไปครับผม เริ่มมาแล้ว ซึ่งการปั๊ม Ember เราจะไม่ใช้สคริปต์นะครับผม สคริปต์ใช้เมื่อยามจำเป็นนะครับผมที่เราขี้เกียจนะฮะ ที่เราไม่ต้องย้ายเซฟไปไหนอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับผม เดี๋ยว โอเค โอ้ยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ ถูกเวลานะครับผมซึ่ง Ember น้องเขาจะมีอยู่ที่16อันนะครับผมอุ้ยแหลก แหลกจัง โอเคบ้านน้องมีกิฟฟินไหมเนี่ย อุ้ยแหลกแหลกอะไรวะเนี่ย แหลกทุกคน นะครับ ดูก่อนแม่น้องเขาได้ทำให้นั่นมาหรือเปล่า element อยู่นี่ครับผม20อันนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำเป็น 1,050 ช่องนะครับผมก็คือ 50,000 นั่นเองนะครับผมเอ้ยอะไรวะเนี่ย มีเวลานะครับ <laughs> เดี๋ยวหากล่องก่อนว่ากล่องน้องอยู่ไหนเนี่ยอุ้ยแหลกจังเฮ้ย เดี๋ยวเราจะคราฟกล่องกันเลย น้องไม่คราฟกล่องกันเลยเหรอเดี๋ยวน้องเวลเท่าไหร่เนี่ย ก็เวล100นี่ กล่องไหนวะ เดี๋ยวพี่จะมาปั๊ม element ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะไปค่อยไปปั๊ม Ember นะครับผมปั๊ม Ember เสร็จแล้วก็ไปจับกิฟฟินนะครับผมตอนนี้จะเป็นรวมเป็นเซตนะครับ โอเคกล่องหนึ่งพอ ซึ่งโอ้โหน้องเขาก็เล่นขยันเหมือนกันนะเนี่ย ว่าได้ ของเทคมาเยอะเลย โอ้ <laughs> อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนตรงนี้ว่างเปล่าโอเคได้อยู่นะครับผมก็ใช้ผมก็จะใช้จีนะครับผมปิกาจูนะครับผมจีจะมาปั๊ม Ember นะครับไม่ใช้ปั๊ม Ember ดิ รู้สึกมันแหลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ เครื่องกากวะเนี่ย20นะครับผมเดี๋ยวจะมาสอนกันเลยนะครับวิธีปั๊มนะครับต้องใช้ดีเวิร์ดแบบนี้ก็ค้นหาไปนะครับ รอแป๊บนะฮะ โอเค ทีนี้ก็กดเข้าไป10อันจะเหลือ13นะครับผมจะเหลือ13อัน ก็ปรับแต่งไป13 2อันนี้ไม่ใช่นะครับผม ก็ลบทิ้งไปเลยนะครับ2อัน จะใช่ตัวนี้นะครับผม ใช่ไหมแล้วก็กดคลิกเข้าไปทีหนึ่งนะครับผมก็ใส่เลข9 4 5ตัวครับแล้วก็กดตึงไว้นะครับถ้ากดตึงมันจะไม่หมดนะครับผมก็ยัดเลยนะครับผม50ช่องนะครับผมก็อาจจะมีแถมบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ได้ขออนุญาตน้องเขาแล้วนะครับว่าขอเอาเซฟ มาลงคลิปหน่อยนะเขาก็บอกว่าโอเคได้พี่มองอย่างนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมน้องอะไรไม่รู้นะครับผมอ่านที่ไม่ออกนะฮะก็ขอโทษด้วยนะครับผม จังหวะนี้ก็ดูการปั๊มของผมไปนะครับผมโอ้20ละ ใกล้ครึ่งทางแล้ว ตัวนี้จะเป็น element ในดันนะครับผมไม่ใช่ element ที่ซื้อใช้ Ember ซื้อนะครับผมใช้ Ember ซื้อมันจะ อะไรว่าเขาเรียกทำลูกกระสุนของปืนเทคไม่ได้นะครับผม นะ ต้องใช้ของ element ในดันเท่านั้นนะครับโอเคครบ50แถมให้ไป โอเค 60,000พอนะครับผม โอเค ครบนะครับผม แถมให้พี่หน่อยนะครับผมโอเคทีนี้ก็เราจะมาทำ ส่วน Amber นะครับผม Amber จะมีอยู่ที่16นะครับผม แล้วก็ พิมพ์ไปนะครับผม16ค้นหา โอเคทำครบครับ มีของครบไหมเนี่ย ขาดหิน โอเค ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับผมว่าอยู่ ไอ้นั่นล็อกดาวน์ด้วยนะครับผม <laughs> โอ้โห เจอโควิดเข้าไปนี่หนักใจเลยทุกคน ตังจะซื้อข้าวกินก็ไม่มีเนี่ยตกงานด้วย ชีวิตโคตรอาภัพ นะครับผมใครสนใจสั่งทำไอดีก็ทักมาหน่อยนะครับผมช่วงนี้ โอ้ไม่ไหวเลยจริงๆไอ้โควิดเนี่ย โอเคเหลือ14นะครับผม Amber เหลือ14กดไป14ยังเหลือเยอะอยู่ ก็กดไปอีก11นะครับผม พิมพ์ไป11ครับปรับแต่งไปนะครับผมเจอนะครับผมกดค้างไว้แล้วก็ไปที่นะครับทำวิธีนี้เราจะได้ Amber เยอะนะครับผมใช้ฟลอตนะครับ ใส่ไปเลยนะครับผม โอเค ใช้ไม่หมดไม่หมดแน่นอนขนาดนี้แหละ โอเคทีนี้ก็ออกมา save นะครับผม save แบบนี้ครับ Amber จะไม่หายนะฮะโอเค ทีนี้ก็เฮ้ยเดี๋ยวจะมาเฮ้ยพี่มาหลอกตาหรือเปล่า Amber เยอะขนาดนี้นะครับผม พี่บอกเลยว่าไม่หลอกตาแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวจะซื้อของให้ดูเลย โอเค เดี๋ยวพี่จะซื้อสี เดี๋ยวจะไปทำสีกิฟฟินเลยนะครับผมจับแล้วก็ทำสีเลยนะฮะ โอเค โอเคเรียบร้อยนะครับผม น้องมีนกไหมเนี่ย ถ้าไม่มีเราก็ว้าไปเลยจบนะฮะ โอเค กด skip มา ทดลองอัพล่าง โอเค บวก warp warp ในถ้ำ warp ใน map ตัวนี้กำลังอัปเดตนะครับผม ขอฟิน โอเคเรียบร้อยถึง โอเค มีอาเจนด้วย น้องลืมหรือเปล่า เดี๋ยวจะทำสีอาเจนนี่สวยๆให้เลย แถม <laughs> ชอบแถมครับผม ผมชอบแถม ชอบแถมจริงๆนะฮะ ไปหากิฟฟินกันเลย ว่าอยู่ไหน เอานกไปดีกว่า แล้วก็ เอานกไปแล้วก็จับเลยนะครับผมทุกคน ไม่เจอเลย ค่อยสว่างหน่อย สีนกอาเจนนี่ก็แสบตาเหลือเกินเนาะโอ้ยแหละ จะเจอไหมกิฟฟินไหนวันนี้ ผมจะแถมกิฟฟินนะครับผม ใครที่มาทำผมแถมทุกคนนะครับผม อยู่นี่อยู่นี่ วิแลก ดูสิเลือดเท่าไหร่ 1357มันตีแล้วละ แล้วก็ skip มานะครับ 1357เราจะไม่ตีอะไรมันนะ ถ้าตีเลือดมันลดนี่มันค่ามันจะเปลี่ยนเลย โอเค ซึ่งแบบนี้ก็ได้แน่นอนนะครับผมปึ๊บ เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นค่าเทมนะครับผม โอเค ใส่เนื้อชิ้นเดียวก็จะได้เลยนะครับผม ตัวนี้ ก็กดเพิ่มเวลเพื่อให้มันตื่นเร็ว เรียบร้อยครับผม โอเค เราจะไปทำสีข้างบนกันเลยนะครับผม โอเค ซึ่งเมื่อกี้ผมก็หลุดนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้พากิฟฟินมาขึ้นข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ได้อัพ เวลให้มัน แล้วก็อัพเลือดด้วยนะครับผม โอเค ซึ่งผมก็จะได้ทำสีแล้วก็แสงให้ด้วยนะครับผม ให้สวยๆนะครับผม ตัวนี้จะเป็นรวมเป็นเซตนะครับผม นะ โอเค ผมก็ได้ไปเปลี่ยน GG ใหม่มา <laughs> นะครับผม ซึ่งกำลังพัฒนานะครับผม GG นี้นะครับผม ใช้สคริปต์อย่างเดียวนะครับตรงนี้นะครับ โอเค กด start นะครับผม ก็เลือกสคริปต์เลยนะครับ เอาไม่โปรไฟล์ได้ไงนะครับ มีสี โอเค ซึ่งแล้วก็สีกริฟฟินนะครับ เลือดจะอยู่ที่ 11,755 นะครับผม 11,755 นะครับสีปีก ก็สีตัวนะครับ ผมจะทำเป็นสีเขียวให้นะครับตัวนี้ โอเค รอสักครู่นะครับผม ยัดผงสีเลยนะครับ ก็ ยัดไปนะครับผม ปึ๊บสีเขียวเรียบร้อยนะครับผม ทีนี้เราจะทำให้สีปีกเป็นสีสวยๆนะครับผม ก็ ใช้สีสัตว์นะครับผม ก็ เลือกแค่สีปีกนะครับผม แล้วก็ใส่เลือดไปนะครับ อันนี้ก็สอนคนที่เช่าไปด้วยนะครับผม ถ้าใครที่ไม่เข้าใจใช้คลิปก็ดูนี่ได้เลยนะครับผม แล้วก็มาเรามาเลือกว่าเราจะให้มันเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวพี่จะเอาเป็นสีชมพูนะครับผม ไล่ลำดับนะครับตัวนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค โอเค ยัดผงสีเลยนะครับ ซึ่งผมจะยังไม่ยัดนะครับผม ผมจะทำเป็นสับแสงก่อนนะครับ ตัวนี้สับแสงนะครับ ใส่ค่าเลือดเหมือนเดิมนะครับผม ออกไปเลย คนที่เช่าไปนะครับผมสามารถมาอัปเดตเวอร์ชัน GG ได้นะครับผมเวอร์ชันเก่ามันจะใช้ยากนะครับผมเอามาเอาตัวใหม่นะครับโอเคทีนี้ก็ยัดผงสีไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ของแสงนะครับโอเคสวยไหมสวยอยู่เนาะโอเค นะครับเดี๋ยวจะเอาเวลให้นะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดูว่ามันได้เท่าไหร่ damage นิดหน่อย ใส่เลือดไปนะครับ ให้เจ้าตัวไปอัพเองแล้วกันนะครับ เจ้าตัวมี God Mode ด้วยนะครับผมพี่ก็มีนะครับโอเค ไปตามคลิปไปตามอาเจนก่อน โอเคทำสีแล้วมันจะไม่บินนะครับผมต้องออกเกมเข้าใหม่ก่อนลืม อาเจนจะอยู่ข้างล่างนะ ต้องไปเอาอ่ะเพราะว่าต้องรับผิดชอบด้วยนะครับ โอเคปิดแล้ว อยู่ไหนว่า เดี๋ยวจะทำสีอาเจนให้เลยนะครับผมแถม แหลกจังเลย อ้าว ชิบหายแล้วนกกูฮิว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 รัวๆฮิวรัวๆเลยมันตาย ลืมเป้าอ่ะทุกคนเดี๋ยวขอรีเกมก่อนเพื่อจะได้ขี่ได้นะครับผมโอเค ตัดตอนไอ้นั่นอะไรแล้วกันโอเครอแป๊บนึง โอเคก็ผมก็ได้ออกไปหน้าล็อบบี้แล้วก็เข้ามาใหม่นะครับผมซึ่งมันจะเป็นการรีเกมแล้วก็เราจะสามารถขี่ได้นะครับผม โอเคนะครับ ขึ้นขี่เลย เห็นไหมขี่ได้ครับผมเดี๋ยวหาเจนก่อน ถ้าตายนี่แย่เลยได้จับใหม่ <laughs> โอเค ไหนว่าอ๋ออยู่ล่างอยู่ล่าง ตายปะน่ะ ไม่ตายนะครับ โอเคเรียกมันขึ้นไปข้างบนดีกว่านะครับ ไปเรียกสต็อปทำไมไป เจอกันที่ข้างบนครับ ถ้าใครมาทำสีกิฟฟินกับผมนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหรือว่าใครอยากเอาไปทำเองก็สามารถมาเช่าสคริปต์ได้นะครับผมนะก็สามารถแวะเข้ามาถามได้ว่าเป็นยังไงนะครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคนที่เช่าไปแล้วนะครับผมสามารถมาอัปเดตได้นะครับผมอัปเดตGG นะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเอาเจนลงก่อน ถ้าหายนี่แย่เลย เอ้าลืมเป่า ไม่ถึงอีก โอ้ อะไรเนี่ย อ้าว ลงเอง เฮ้ย เดี๋ยว ตาย กดฮิวรัวๆอะไรนี่ โอเค ไปเอาขึ้นมา ไปกดกระเป๋าทำไม โอเค เอาขึ้นไปข้างบน โอ้โห ขึ้นยากซะเหลือเกิน โอเค ไว้นี่แหละ ฮะ เดี๋ยวก่อน เอ้า โอเค ทำเสียเจนให้เขาเลยแล้วกัน เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ 5,175 นะครับผม โอ้ย ต้องเป็นแบบนี้ทุกทีเลยเวลาอัดคลิป ถ้าทักมาเยอะก็ได้อัดใหม่นะครับผม ยุ่งยากจริง เราจะมาทำสีแบบเดียวกันเลยนะครับ ปิด <laughs> น่าจะทำ เดี๋ยวพี่จะอัปเดตเป็นไอ้นั่น ทำสีทุกสัตว์ <laughs> นะ 1575เนาะ เอาสีล้วนก่อน เอาสีแดง สีแดง เอาเช่นสีแดงนะครับ เดี๋ยวยืมจากพี่ก่อน โอเค สีแดง โอเคนะครับผม จะทำกิฟฟินสีอาเจนสีแดงให้นะครับ แล้วก็จับกิฟฟินสวยๆให้ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็ของน่าจะครบแล้วนะครับผม แล้วก็แอมเบอร์นะครับผม ไม่จำกัดนะครับผม แล้วก็ element ครับ ซึ่งผมก็ได้ปั๊มตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับผม โอเคนะครับผม ใครสนใจอยากทำแบบนี้ก็ทักมาได้นะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม ก็อย่าลืมเข้าไปกลุ่ม Telegram ด้วยนะครับผม ก็ไปกด sub ให้ด้วยนะครับผมครับ นะ แล้วก็เพื่อไม่พลาด mod ใหม่ๆ แล้วก็สคริปต์ใหม่ๆด้วยนะครับผม ซึ่งก็จะมีสคริปต์แจกฟรีนะครับผม สคริปต์จับสัตว์นะครับผม แต่สคริปต์สีนี่ผมแจกไม่ได้จริงๆนะครับผม นะ โอเคนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและ mod ใหม่ๆด้วยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ลาไปด้วยคลิปสวยๆนะครับผม โอเค บ๊ายบาย